สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flipsmile วันนี้นะครับผมจะมาสอนควงมีดบาลิซองในท่า zipper นะครับก็เรียกว่าเป็นท่าสลับมือ transfer นะครับที่ไม่ยากมากเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยครับโอเคสำหรับ zipper นะครับก็จะเป็นท่าที่เรียกว่า เป็นท่าสลับมือชนิดนึงแต่ว่าเป็นท่าง่ายๆนะครับแล้วก็ท่านี้เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำตรงที่ว่ามันทำให้เราเนี่ย รู้สึกสัมผัสถึงแรงของแรงเหวี่ยงของมีดนะครับเวลาเราสลับมือเนาะซึ่งมันจะส่งผลดีเวลาเราฝึกเล่นท่าอื่นๆสลับมือเนี่ยครับเราก็จะจับสัมผัสได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองโอเคสำหรับวิธีนะครับจับ safe handle เปิดออกนะครับ เสร็จแล้วจังหวะที่เราจะเหวี่ยงลงเนี่ยเราจะเหวี่ยงใส่มือซ้ายในลักษณะนี้ นะครับเปิดออกเหวี่ยงใส่มือซ้าย แล้วก็มือซ้ายสะบัดเปิด นะครับ ทำเช่นเดียวกันเปิดออก เหวี่ยงใส่มือขวามือขวาสะบัดปิด แค่นี้เลยนะครับจับ safe handle เปิดเหวี่ยงใส่มือซ้ายเปิด สะบัดออกเหวี่ยงใส่มือขวาปิด แค่นี้นะครับดูเหมือนเป็นท่าง่ายๆแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกถึงการเหวี่ยงระหว่าง2มือนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ทำจนชินจนจับน้ำหนักได้แล้วเนี่ย เวลาเราเหวี่ยงใส่มือเนี่ยครับมันจะช่วยลดอาการมีดกระแทกหลังมือได้นะครับนั่นแปลว่าเราเริ่มจับทิศทางน้ำหนักได้แล้วและเวลาเราไปเล่นท่าอื่นนะครับในการสลับมือ มันก็จะง่ายมากขึ้นนั่นเอง โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ Safe Handle เปิด เหวี่ยงใส่มือซ้ายเปิดนะครับ สะบัดเหวี่ยงใส่มือขวาปิด ทำเร็วๆจะได้ประมาณนี้ครับ ลองไปฝึกกันดูครับก็จบไปแล้วสำหรับท่า zipper นะครับก็เรียกว่าเป็นท่าที่ถ้าเรากะจังหวะได้เนี่ยก็จะไม่ยากเลยนะครับลองไปฝึกฝนกันดูแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ